ในโรงเรือนเนี่ยเราจะจำลองแบบธรรมชาติของผำเรามีสแลนเพื่อเปรียบเสมือนคล้ายๆกับร่มไม้สแลน50 เพื่อให้แสงกระทบกับทางบ่อเนี่ยคือแบบแค่ลำไรลำไรเท่านั้น แล้วเราก็จะมีปั๊มน้ำที่คอยทำให้ไข่ผำเนี่ยได้หมุนเวียนมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาให้จำลองเหมือนคล้ายๆลำธารที่น้องอาศัยตามธรรมชาติครับผมสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนะครับผมก็จะเป็นสายพันธุ์โกโบซ่าพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายครับสามารถแพร่พันธุ์ได้เร็ว
พอเราได้ผลผลิตผำสดอย่างที่เราตั้งใจแล้วนะคะ มีมาตรฐานแล้วเราก็มาทำเป็นผงเพื่อถนอมอาหารนะคะ ให้ shelf life มันนานขึ้นนั่นเองค่ะ สามารถนำไปต่อยอดทำเป็นสินค้าอื่นๆต่อได้ค่ะ
ไข่ผำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใหม่นะครับผมเห็นจากในเน็ตเนี่ยอินเทอร์เน็ตนี่คือมาเป็นบทความมันยังไม่เป็นแพร่หลายในประเทศไทยเราก็คือเริ่มเรียนรู้กันเองจากที่คุณแม่ผมเนี่ยเขาเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่ปี 66 เลี้ยงมาจากข้างบ้านบ่อเล็กๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเป็นประมาณ8 เดือนได้กว่าที่จะมาถึงเป็นฟาร์มณปัจจุบันครับเราเลี้ยงในโรงเรือนปิดโดยคอนเซปต์ของเราเนี่ยก็คือน้ำสะอาดอากาศดีอาหารสมบูรณ์น้ำสะอาดเป็นยังไงน้ำสะอาดก็คือมาจากที่เรากรอง RO นะครับคือในฟาร์มของเราเนี่ยจะมีเครื่อง RO เนี่ยสำหรับกรองเพื่อให้เป็นน้ำสะอาดอากาศดีเป็นยังไงอากาศดีก็คือก็มีพัดลมกวนอากาศแล้วก็พัดลมดูดอากาศเพื่อให้อากาศเนี่ยถ่ายเทหมุนเวียนได้ตลอดเวลาควบคุมอุณหภูมิเนี่ยประมาณ 29-33 จะลดลงมาจากอุณหภูมิข้างนอก5-7 องศาเลย อาหารสมบูรณ์ของเราเนี่ยก็คือการเลี้ยงด้วยปุ๋ย NPK นะครับผมไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเราละลายน้ำแล้วเราก็ให้เราก็บวกกับอาหารเสริม ที่เราเลี้ยงด้วยโรงเรือนปิดเนี่ยก็เกิดจากสาเหตุที่ว่าสมัยตอนที่แม่เคยเลี้ยงก่อนเราจะเจอสาเหตุหลักๆครับก็คือศัตรูของไข่ผำพวกมดพวกแมลงอย่างเงี้ยสามารถตอมหรือว่าไปเนี่ยทำให้เกิดน้ำเสียทำให้เกิดการมีพยาธิอยู่ในบ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือทางแสงแดดทำให้เกิดตะไคร่น้ำสามารถที่แบบว่าแย่งอาหารผำตะไคร่น้ำเนี่ยเป็นศัตรูเลยเป็นศัตรูของไข่ผำเราก็เลยต้องสร้างโรงเรือนขึ้นมาเพื่อเป็นอาคารปิดเพื่อป้องกันแมลงมีม่านกรองแสงเนี่ยเพื่อที่จะกันให้เกิดตะไคร่น้ำเกิดขึ้นมาถ้าแดดมันจัดเกินไปแล้วก็มีพัดลมเนี่ยคอยแบบว่าโฟอากาศเพื่อให้แบบว่าอากาศเนี่ยได้ถ่ายเทเพื่อให้แบบว่าได้เราจะได้ผำที่แบบสมบูรณ์อย่างนี้ได้ครับ เป็นโรงเรือนปิดครับผม1คือมันสามารถควบคุมอุณหภูมิได้2ก็คือมันง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็เราสามารถควบคุมความสะอาดไข่ผำได้ก็จะมีการล้างบ่อเฉลี่ยเนี่ยบ่อหนึ่งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าวิธีการเก็บของเราเนี่ยก็คือเราจะเก็บผำออกหมดเลยทั้งบ่อแล้วเราก็จะล้างครับผมแล้วก็เอาน้ำออกแล้วก็คือขัดบ่อทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ทั้งหมดเลยเตรียมเซตให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยเอาผำลงสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนะครับผมก็จะเป็นสายพันธุ์โกโบซ่าพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายครับสามารถแพร่พันธุ์ได้เร็วผลผลิตเนี่ยครับบ่อหนึ่งเนี่ยจริงๆอาจตักได้ประมาณถึง30 กิโลเลยก็ได้แต่ว่าปกติเนี่ยเราจะตลักเนี่ยเฉลี่ยแค่วันละ10 กิโลต้องบอกก่อนว่าต่อให้เป็น พื้นที่โรงเรือนเดียวกันเนี่ยแต่ว่าแต่ละบ่อมันก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกัน เพราะด้วยอากาศแสงตกกระทบด้วยอุณหภูมิสภาพแวดล้อมเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเจอพบหลายปัญหาได้มากมายครับ
เราต้องการที่จะเป็นผำโกอินเตอร์ เราต้องการที่จะส่งออก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำ เข้าไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ นั่นก็คือดร.วนิดาปานุไทยนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสาหร่ายและพืชน้ำนะคะ สถาบันอาหารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ ท่านก็บอกเลยว่าการที่เราจะแปรรูปผำได้เนี่ย สารอาหารที่ใช้เลี้ยงไม่ควรเป็นจุลินทรีย์ค่ะเพราะหนึ่งเลยจุลินทรีย์เนี่ยเราไม่สามารถควบคุมปรสิตที่จะติดมาได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องตัดไปเลย ถ้าเราจะไปในเรื่องของการแปรรูปนะคะ ส่งไข่ผำของเราเนี่ยไปตรวจแลบเป็นประจำเรื่องของค่าโปรตีนว่าถึงไหม พอเราได้ผลผลิตผำสดอย่างที่เราตั้งใจแล้วนะคะ มีมาตรฐานแล้วเราก็มาทำเป็นผงเพื่อถนอมอาหารนะคะ ให้ shelf life มันนานขึ้นนั่นเองค่ะ สามารถนำไปต่อยอดทำเป็นสินค้าอื่นๆต่อได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ สินค้าของเราก็มีหลากหลาย อย่างแรกเลยก็คือเป็นคุกกี้ไข่ผำ butterfly หรือผีเสื้อไข่ผำนั่นเองค่ะ บะหมี่ไข่ผำ แล้วก็โปรเจกต์ที่จบล่าสุดกับดร.วนิดาเนี่ยก็คือเป็นโปรตีนชงดื่มจากผงไข่ผำค่ะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยค่ะเป็นฟาร์มโรงเรือนปิดแห่งแรกในกรุงเทพ กระแสตอบรับเลยค่อนข้างดี เพราะว่าคนกรุงเทพเนี่ยหลายๆคนอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยรู้จัก เขาก็จะบอกว่าอะไรคือไข่ผำ ไข่ผำคืออะไร เขาก็เลยแบบว่าติดตามเราจาก Facebook YouTube สั่งเราอะไรเงี้ยแล้วลองไปทาน แล้วเขาบอกว่าทานง่าย ไม่มีกลิ่นอะไรรสชาติดีผำเอาไปทำอะไรอร่อย อยากบอกเลยว่าอย่างแรกเลยผำฟาร์มเรานะคะ สามารถทานสดได้ ทานสดได้เพราะว่าเราควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นทาง สามารถเอาไปกินกับสลัดได้ทำซอสเพสโต้ได้ หรือง่ายๆเลยค่ะ ไข่เจียวไข่ผำ ไข่ตุ๋นไข่ผำเป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของไข่ผำเนี่ยอย่างแรกเลยเขาเป็นพืชที่มีโปรตีนสูง และที่สำคัญเขาเป็นพืชชนิดเดียวที่มีวิตามิน B12 วิตามิน B12 เนี่ยเราจะพบได้ในสัตว์เนื้อแดงหรือไข่ไก่ ปัจจุบันเนี่ยเทรนด์การกินมังสวิรัติกลุ่ม target คนเหล่านี้ค่ะเขาก็จะขาดเรื่องของวิตามิน B12 เพราะฉะนั้นผำเนี่ยเลยตอบโจทย์กับทุก target ทุกกลุ่มตลาดเลย ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ค่ะ
คนที่เลี้ยงไข่ผำเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าคุณลองเลี้ยงไปก่อนเลย คุณลองทดลองของคุณไปก่อนเลย มีผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเนี่ยครับในทั่วไปในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราพบปัญหาก่อน แล้วก็ลองไปศึกษาดู
ปัจจุบันเรามีคลาสเปิดอบรมการเพาะเลี้ยงไข่ผำซึ่งมีผู้สนใจเข้ามาอบรมกับเราเยอะมากตอนนี้ก็ยังมีคนที่ติดต่อเข้ามาอยากเรียนรู้กับเราเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับช่องทางติดตามนะคะก็ Facebook Page บ้านไข่ผำ by ThaiWolffia ค่ะ แล้วก็ Line Official @ThaiWolffia ค่ะ TikTok บ้านไข่ผำ by ThaiWolffia ค่ะ IG ก็เช่นกันค่ะ บ้านไข่ผำ by ThaiWolffia ค่ะ